สมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทยในความร่วมมือของสำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จัดเวทีพูดคุยเดินหน้าทุเรียนไทยคุณภาพต้องมาก่อน ร่วมพูดคุยปัญหาปัจจัยอะไรที่จะทำให้ทุเรียนลดการตกค้างของแคดเมียมและ BY2 ค่ะ อาจารย์สัญชัยโกศลวัฒนาที่ปรึกษาสมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทย ผู้เชี่ยวชาญการเพาะปลูกทุเรียนจนประสบความสำเร็จ เจ้าของกลุ่มทำสวนเอาเงินไม่ได้เอาเงินทำสวน สไตล์โกสันสัญชัย เป็นประธานกล่าวต้อนรับเกษตรกรกว่า 400 คนค่ะ ที่เข้าร่วมรับฟังในเวทีพูดคุยเดินหน้าทุเรียนไทยคุณภาพต้องมาก่อน เวทีที่ทางสมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทยในความร่วมมือของสำนักงานวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 6 จัดขึ้นที่ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยเชิญดร.วรชาติ ดุลยเสถียร เลขาธิการสมาคมส่งเสริมธุรกิจเกษตรระหว่างประเทศ มาร่วมอัปเดตสถานการณ์แคดเมียม และสาร BY2 รวมถึงสถานการณ์การส่งออกทุเรียนไทยที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศจีนเนื่องจากรัฐบาลจีนได้ประกาศมาตรการควบคุมเข้มงวดในการตรวจสาร Basic Yellow 2 หรือ BY2 และแคดเมียมในทุกล็อตของทุเรียนจากไทยที่ส่งออกไปยังประเทศจีน จะต้องผ่านการตรวจวิเคราะห์สารทั้งสองตัว และแนบผลการตรวจที่ยืนยันว่าปลอดสารดังกล่าวนอกจากนี้ยังเชิญคุณสุเมธภูดารัตน์แอดมินเพจควายดำทำเกษตร มาเจาะลึกสารเคมีที่ควรหลีกเลี่ยงในช่วงการทำผลผลิตระยะลูก เพื่อลดปัญหาการตกค้างของสารเคมี และการตกค้างของคราบสีที่มีผลต่อการส่งออกทุเรียนด้วยค่ะ ด้านอาจารย์สัญชัยโกศลวัฒนาที่ปรึกษาสมาคมผู้ผลิตทุเรียนไทยเปิดเผยนะคะว่าการจัดเวทีวันนี้เป็นการพูดคุยเพื่อหาแนวทางร่วมกันและสร้างความเข้าใจในการผลิตทุเรียนไทยว่าจะทำอย่างไรให้สามารถส่งออกไปประเทศคู่ค้าได้โดยไม่มีการตรวจพบสารปนเปื้อนและสารตกค้างที่กำลังเป็นปัญหาใหญ่ในการส่งออกทุเรียนในปี 2568 และในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้จะผนึกกำลังกับอีกหลายหน่วยงานค่ะมานั่งถกปัญหากันอีกครั้งหนึ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี
ทำให้ผู้ผลิตผลิตอย่างไรให้ตาม แต่ที่ตลาดทางการต้องการนะฮะตอนนี้ปัญหาของเราคือ BY2 และแคดเมียมนะฮะ เราวันนี้ก็เลยมีการจัดงานเบื้องต้นว่าเราอาจจะปนเปื้อนจากตรงไหนได้บ้างเพราะฉะนั้นผู้ผลิตต้องรับรู้ว่าใช้สารเคมีตัวไหนยาตัวไหนปุ๋ยตัวไหนที่อาจจะปนเปื้อนบ้างเรามาให้ความรู้นะ เพื่อ พัฒนาและปรับปรุงสินค้าของเราให้เป็นที่ยอมรับของตลาดปลายทางพวกนี้ประเทศคู่การค้าเราเขาเตือนมาพอเตือนมาเราก็ต้องหาตรงนี้ฮะว่ามันเกิดจากตรงไหนยังไงเราจะมาถกคิดอยู่ว่าถ้าผู้ผลิตเริ่มต้นไม่โอเคเพราะนั้นผู้ส่งออกก็คือพ่อค้าก็คือสมาคมพวกนี้จะส่งออกมันก็ลำบาก ก็ถือว่าวินวินสองฝ่ายก็คือพูดง่ายๆว่าชาวสวนอยู่ได้ลงอยู่ได้ลงอยู่ได้ชาวสวนอยู่ได้
อาจารย์สัญชัยยังบอกอีกนะคะว่ายอมรับว่ามีความกังวลในเรื่องของการส่งออกทุเรียนในปีนี้ เพราะประเทศจีนถือเป็นประเทศคู่ค้าสำคัญ จากที่เคยพูดไว้ว่าอนาคตของทุเรียนไทยจะหยุดใน 3 ปี เนื่องจากประเทศอื่นมีการปลูกมากขึ้น แต่เหมือนว่าปัญหาจะมาเร็วกว่าที่คาดการไว้ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคะจึงต้องช่วยกันว่าจะทำอย่างไรก็ได้ ที่จะทำให้ทุเรียนไทยเดินไปข้างหน้าได้อีก แม้อนาคตอาจจะไม่สวยหรูเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาค่ะ
ยังไปได้ไหมไปได้ครับทุเรียนยังไปเป็นพืชที่ยังทำรายได้แต่คงไม่ใช่ราคาณ ที่ผ่านมานะตอนนี้มันจะสู่ราคาแห่งความเป็นจริงแล้ว ด้วยที่ ทุกประเทศก็ปลูกทุเรียนนะฮะปริมาณมันเยอะขึ้น แล้วระบบการที่เราผลิตอย่างถูกต้อง หรือเรียกว่าเป็นมาตรฐานสินค้าที่จะส่งไปประเทศไหนก็ได้เนี่ยพอเราอัปเกรดมาปุ๊บเนี่ยฮะ เชื่อว่าผู้ผลิตที่ไม่พร้อมต้องหยุดโดยปริยายอยู่แล้ว ซึ่งต้นทุนมันสูงมากนะฮะอันนี้ก็เหลือแต่ อนาคตคงเป็น global gap เราส่งไปประเทศไหนก็ได้นี่เนี่ยถึงเวลาแล้ว ที่เราต้องแลกด้วยราคามันมีราคาที่ต้องจ่ายค่อนข้างสูงที่เกิดวิกฤตครั้งนี้นะเพราะนั้นผมถือว่ามันเป็นวิกฤตที่ เราใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสคืออัปเกรดสินค้าเราได้แล้วครับ